คุณจะแต่งเครื่องแบบนี้ออกไปงั้นเหรอ
อยากสวมชุดไหนล่ะ สายเดี่ยวหรือไง แมกนีโตอยู่นี่ ลิเบอร์ตี้ไอแลนด์ สันนิษฐานจุดประสงค์เขา คือกลายพันธุ์ผู้นำทุกคนที่มาประชุม บนเกาะเอลลิส เอาละเราจะแทรกตัวลงที่สะพานจอร์จวอชิงตันวนไปทางฝั่งของแมนฮัตตัน ลงจอดด้านไกลของลิเบอร์ตี้ไอแลนด์ นี่
ไม่กลัวหน่วยตรวจอ่าวเหรอเรดาร์อีก
ถ้าเขามีอะไรที่จับเราได้ก็สมควรให้เขาจับนี่
น่าแปลก มีมิวแทนฤทธิเดชสูงกว่ามากมายทำไมรายนี้ถึงสำคัญต่อเขานักนะ
เขาเข้ากับคนได้ง่ายเหรอมั้ง
คุณไม่ชอบเขา
ท่านรู้ได้ไง
ผมอ่านใจคนออกรู้อยู่
เธออยู่ไหน
ใคร
โรคน่ะสิ จีนเตรียมเครื่องแบบให้โรแกนสวม
อะไรนะครับ จะให้เขาไปกับเรางั้นเหรอ
ใช่
ขอโทษครับท่านเขาจะพังภารกิจของเรานะครับผมไม่อยากที่จะให้เขาเน่ะ
เฮ้ผมไม่ใช่คนพังหลังคาสถานีรถไฟนะเพื่อน
เปล่าแต่คุณเป็นคนแทงโรคทะลุหน้าอกนี่
สกอต
ผมว่าคุณเอาภารกิจน้อยๆของคุณนะเสียไว้ที่
วุฒิสมาชิกเคลลี่ตาย
ผมต้องหาโรคให้พบ
คุณจะไปไหนอะ
จะไปตามหาเธอ
ยังไง
ตามวิธีดั้งเดิมดูไง
โลแกนคุณทำคนเดียวไม่ได้นะ
จะมีใครช่วยล่ะคุณเหรอที่แล้วมาทำได้ดีมากเลย
งั้นช่วยเราร่วมกันสู้
ร่วมกันสู้ร่วมทีมเป็น X-Men เหรอคุณคิดว่าคุณเป็นใครกันมิวแทนเอ๋ย โลกเบี้ยวๆใบนี้เต็มไปด้วยคนที่ทั้งเกลียดทั้งกลัวคุณโดยคุณมัวเสียเวลาปกป้องเขา ผมทำอย่างอื่นดีกว่า ถูกไหมดิโต้สงครามกำลังมา แน่ใจว่าอยู่ถูกข้างเหรอ
อย่างน้อยฉันก็ได้เลือกละ เขาไม่รู้ว่าเครื่องนี้ฆ่าคนได้ตามคำบอกเล่าของศาสตราจารย์ถ้าแมกนีโตให้พลังโรกเพียงพอ เขาอาจจะล้างผลาญทุกคนในกรุงนิวยอร์ก
การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มตั้งแต่ในวัยเด็กและมักจะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นโดยอารมณ์เครียดอย่างรุนแรง
ขอบคุณคุณเกรเป็นสิ่งที่น่าจะศึกษาไว้ อย่างไรก็ตามมันผิดวัตถุประสงค์ของประเด็นที่จะฟังความกันในครั้งนี้บอกมาสิ พวกมิวแทนเป็นภัยไหม
คำถามนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะคะท่านวุฒิเคลลี่ เพราะคนสับเพร่าที่นั่งหลังพวงมาลัยรถก็เป็นภัยเช่นกัน
เราออกใบอนุญาตให้เขาขับได้
ค่ะทั้งทั้งที่รู้ ท่านวุฒิเป็นความจริงที่มิวแทนซึ่งก้าวออกมาเปิดเผยตนเองให้ทุกคนทราบถูกต้อนรับด้วยความกลัวความชิงชังและการใช้กำลัง เนื่องมาจากความรู้สึกเป็นปรปักษ์ดังกล่าวดิฉันจึงใคร่ขอให้วุฒิสมาชิกคัดค้านการขึ้นทะเบียนมิวแทน การบีบให้มิวแทนต้องเปิดเผยตนเองนั้นจะยิ่งกระทำให้
เปิดเผยตนเองเลยทำไมชุมชนมิวแทนจะต้องซ่อนเร้นด้วยอะไรที่ทำให้พวกเขากลัวที่จะเปิดเผยตนเอง
พวกเขาไม่ได้ซ่อนเร้นตัว
ผมจะอวดคุณก็ได้ว่าอะไรซ่อนเร้นอยู่คุณเกร ในมือผมเนี่ยมีรายชื่อของมิวแทนที่ระบุตนเองอย่างเปิดเผยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอ้าวนี่ฟังนี่ผู้หญิงอิลลินอยส์เดินทะลุฝาห้องได้
ท่านวุฒิเคลลี่
ใครจะยับยั้งเขาไม่ให้เดินเข้าไปในตู้นิรภัยหรือทะลุทำเนียบขาวหรือบ้านพวกท่านเองด้วยและยังมีข่าวลืออีกด้วยคุณเกรว่ามิวแทนมีฤทธิ์เดชขนาดเข้าไปในจิตใจและควบคุมความคิดเราได้
ท่านวุฒิเคลลี่
ยึดสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ผมคิดว่าชาวอเมริกันทั้งหลายสมควรมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะส่งลูกๆเข้าโรงเรียนเดียวกันกับมิวแทนสอนโดยมิวแทนหรือไม่ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ความเป็นจริงก็คือพวกมิวแทนมีตัวตนครับ อยู่ท่ามกลางเรา เราต้องรู้เขาคือใคร และต้องรู้ว่าพวกเขา ทำอะไรได้บ้าง
อรุณสวัสดิ์โลแกน อ่ะขอคำนิยามของเธอในหลักการความแข็งและอ่อนของมนุษย์วันพุธที่จะถึงเนี่ยนะแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีคิตตี้ ฟิสิกส์ ผมชาลเซเวียกินอาหารเช้าไหม
ผมอยู่ไหน
เวสเชสเตอร์นิวยอร์ก คุณถูกทำร้าย คนของผมพาคุณมาที่นี่เพื่อรับการเยียวยา
ผมไม่อยากได้การเยียวยา
เหรอมิน่าเหรอ
เด็กอยู่ไหน
โรกอยู่นี่สบายดี
จริงอะ
อ๋อโลแกนผมอยากให้คุณพบออโรโรมอนโร ฉายาบัสตอม คนนี้สกอตซัมเมอร์ฉายาเขาไซคลอป
หวัดดี
เขาช่วยคุณไว้ คุณได้พบแพทย์หญิงจีนเกรแล้วนะ คุณอยู่ในโรงเรียนผู้มีฤทธิ์ของมิวแทนคุณจะปลอดภัยจากแมกนิโต
แมกนิโตคืออะไร
มิวแทนฤทธานุภาพสูงผู้ซึ่งเชื่อว่าสงครามกำลังระอุ ระหว่างมิวแทนกับมนุษยชาติผมติดตามกิจกรรมเขามาพักใหญ่ คนที่ลอบทำร้ายคุณเป็นสมุนของเขาฉายาเซเบอร์ทูธ
เซเบอร์ทูธ สตอม แล้วฉายาคุณล่ะ กลิ้งเหรอ <laughs> นี่เป็นสิ่งโง่ที่สุดที่ผมเคยได้ยิน ไซคลอปใช่ไหม หลีกทางผมหน่อย ผมขอโทษนะ
เรื่องอะไร
ที่ทำให้เจ็บนะ อ๋อ รอยผมถอดเสื้อโชว์ไม่ไหวแล้วสิ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ขอโทษที ฉันอยากจะโบกรถ คิดว่าคุณช่วยได้
ลงมา
แล้วฉันจะไปไหนได้ล่ะ
ไม่รู้สิ
คุณไม่รู้หรือคุณไม่สน
เลือกเอา
ฉันช่วยคุณไว้นะ
ใครบอกล่ะ
คุณไม่มีของกินบ้างเลยเหรอ ฉันชื่อโรก คุณเป็นทหารเหรอ ป้ายนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นทหารเหรอ ว้าว
อะไร
ชีวิตฉันไม่เลวร้ายขนาดนั้น
เฮ้ยถ้าคุณอยากจะกลับไป
เปล่าเปล่าก็ดูดี สบายออก
เอามืออังฮีเตอร์สิ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าพอใครจับต้องตัวฉันมีเรื่องทุกที
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ เจ็บตัวทุกราย
ก็ดีนี่
เอริก มาทำอะไรที่นี่
ทำไมคุณต้องถามในสิ่งที่คุณทราบคำตอบดีอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งยอมแพ้สิเอริก
คุณจะให้ผมทำยังไงชาลส์ ผมฟังการอภิปรายมาจนเบื่อ
นั่นมันนานนมเนมาแล้ว มนุษย์วิวัฒนาการไปไกลแล้ว
ใช่ เป็นตัวเรา คุณแอบเข้ามาในนี้เหรอชาลส์ คุณกำลังหาอะไรอยู่เหรอ
ผมกำลังหาความหวัง
ผมจะทำให้คุณสมหวัง และผมขอเพียงสิ่งเดียวตอบแทน อย่าขวางทางผม เราไปอนาคตชาเขาเปล่า เขาไม่สำคัญอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชูรถเป็นเหนือหัวเราอะดิ ไม่ได้ไงวะ เฮ้ย